Esan Thailand สวัสดีครับ วันนี้ มานั่งโต๊ะคุยกันสบายๆสักวันหนึ่งครับ ครับ สำหรับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องข้าวญี่ปุ่นครับ โคชิฮิคาริครับที่ผมได้จำหน่ายไปให้ ท่านผู้ชมหลายท่านทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ก็มีครับใน Facebook ก็หลายท่านครับ ก็เยอะพอสมควรครับ ช่วงนี้ครับพอดี หลายท่าน โทรเข้ามาสอบถามมีปัญหา นิดหน่อยเรื่องการเพาะกล้าข้าวญี่ปุ่นครับ <laughs> ก็ ก่อนอื่นก็ พันธุ์ข้าวญี่ปุ่นก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ยังยังพอมีให้ สั่งจองเข้ามาได้ครับ สั่งเข้ามากันได้ครับ พร้อมส่งครับ ของมีพร้อมส่ง ทักเข้ามาในไลน์ก็ได้ครับ แอดไลน์เข้ามา ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สี่ สี่ ครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ก็แล้วก็เบอร์โทรอันเดียวกันครับ สามารถหรือ แอดไลน์มาสอบถาม หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ได้ตลอดครับ ยังมีจำหน่าย พร้อมให้บริการอยู่ครับ ปัญหาช่วงนี้ อากาศมันเย็นครับ การเพาะกล้าที่พูดถึงเกริ่นที่แรกว่า ช่วงนี้การเพาะกล้าข้าวญี่ปุ่น หลายท่านโทรมาสอบถามทำไมมัน ไม่ขึ้น หรือขึ้นช้ามากอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็ พอดี ผมก็ลืมบอกไปอีกอันหนึ่งอะเนาะ สำหรับเพาะกล้าข้าวญี่ปุ่นช่วงอากาศเขาหนาวเนี่ยครับ ค่อนข้างจะขึ้นช้าพอสมควรครับ ขึ้นช้าช้ากว่าเดิมอะครับ ปกติ ตามสูตรที่ผมให้ไปก็คือ แช่น้ำ สองวันสองคืน แช่น้ำนี่คือแนะนำให้ใช้ น้ำที่ไม่ไม่เป็นคลอรีน ไม่มีคลอรีน แล้วก็ผสมกับน้ำร้อนพออุ่นๆครับ ให้น้ำแค่อุ่นๆ แช่สองวันสองคืนครับ พอหลังจากนั้นก็เอามาห่อผ้า ห่อผ้าและใส่ภาชนะปิดไว้ ทึบภาชนะทึบปิดไว้ ก็สองวันสองคืนเช่นกันครับ ก็คือตามตามสูตร ตามที่ผมให้ไปทีแรกครับ แต่นี้ ช่วงนี้อากาศมันหนาวมาก อากาศหนาวอากาศเย็น เย็นทุกวันครับ ค่อนข้างจะ บางคนบอกห่อไว้สองวัน ไม่มีรากโผล่ออกมาสักนิดเลยครับ ขาวๆอะไรก็ไม่มีเลย ยังไม่ไม่ออกเลย จะทำอย่างไร บางคนก็บางท่านก็เอาไปใส่ถาดเพาะเลย แล้วก็มันก็ขึ้นช้านานขึ้น หรืออาจจะไม่ขึ้นเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นะแต่ก็รู้แต่เพียงว่ามันเขาบอกมันขึ้นช้าครับ ตอนนี้ก็หลายคนก็โทรมาถามอยู่ ผมแนะนำครับ ถ้าท่านที่ยังไม่ยังไม่ได้เพาะยังไม่ได้เริ่มเพาะครับ ถ้าอากาศมันเย็น อากาศมันหนาวอย่างเงี้ยครับ แนะนำให้ห่อผ้าไว้สมมุติผ่านไปสองวันสองคืนแล้ว ให้เปิดดูก่อนครับว่า มันขึ้นไหมเม็ดอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังเป็นเม็ดปกติ ยังไม่มีอะไรเลย ไม่มี รากขาวๆโผล่ออกมาเลยก็เอาไว้ต่ออีกครับ เอาไว้ต่ออีกแล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็มาดูอีกทีนะครับ ก็คือดู ห่อผ้าไว้อะครับ มันไม่เน่าครับไม่ไม่เน่าไม่เสีย สังเกตดูจนกว่าจะมีรากออกมาแล้ว ค่อยเอาไปลงถาดเพาะครับ อย่างนั้นขึ้นแน่นอนชัวร์เลยครับ อย่างผมช่วงหนาวหน้าหนาวเนี่ย ผมก็เพาะแล้วก็ลงถาดเรียบร้อยแล้วก็ขึ้น ปรุงเหมือนปกติทุกอย่างครับ แต่ว่า ของผมเนี่ยแช่ถึงสี่วันสี่คืนด้วยกันครับ เอ้ยไม่ใช่สามวันสามคืนครับ รากเขาออกมาก็เห็นแล้ว ออกมาพอสมควรกำลังดีสำหรับเพาะ ไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไป พอดีสำหรับหยอดถาดเพาะพอดีครับ ถ้าปล่อยให้ยาวเกินไปก็ไม่ดีนะครับยาวเกินไปเวลาเราหยอดลงถาดเพาะมันจะอาจจะทำให้ รากเขาได้รับความกระทบกระเทือนได้รับความเสียหาย อาจจะหักอะไรก็ได้ครับ ก็ ให้มันขึ้นมานิดหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยไปลงถาดเพาะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ ก็ หลายท่านโทรเข้ามาสอบถามอยู่ครับ ก็เลย แนะนำให้แก้ปัญหาไปก่อนก็คือ สมมติมันอยู่ยังอยู่ในถาดเนี่ย แต่เอออย่าลืมอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปว่า ใส่ถาดแล้ว อย่าลืมเอาไปวางซ้อนกัน แล้วก็ใช้ผ้าหรือใช้ถุงดำหรืออะไรก็ได้ ปิดให้มิดชิด ไม่ให้เขาโดนแดดโดนลมอะครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญเหมือนกัน จะทำให้เขางอกขึ้นมาเร็ว ครับ บางคนก็แค่ วันเดียว <laughs> ก็ใจร้อนใจร้อนแบบรีบอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็โอเคครับ วันนี้มา ว่า เพาะกล้าข้าวญี่ปุ่นยังไง ในช่วงหน้าหนาวในช่วงอากาศเย็นๆอย่างนี้ ให้เขางอก อัตราการงอกสูงปกติเหมือนที่เคยทำมาครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ